ยินดีต้อนรับสู่ Sleepy Legends ตำนานก่อนนอน ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเรื่องเล่าในอดีต ตำนานที่ถูกลืม และความลี้ลับที่รอการเปิดเผย ฟังเรื่องราวอันน่าหลงใหลก่อนเข้านอน ทั้งตำนานปรัมปรา เรื่องเล่าขานพื้นบ้าน และเกร็ดประวัติศาสตร์ย้อนยุค เรื่องราวลึกลับตื่นเต้น และเรื่องเล่าในอดีต เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบผ่อนคลายไปกับเรื่องราวในยามค่ำคืน กดติดตามเพื่อไม่พลาดตำนานบทใหม่ทุกสัปดาห์
มีเงินก็ซื้อได้ ตราพระราชลัญจกร สัญลักษณ์แห่งโอรสสวรรค์สู่มือนักประมูลสมบัติ ซอเทอร์บีส บริษัทนายหน้าประมูลของสะสม และงานศิลปะยักษ์ใหญ่ของโลก ได้จัดงานประมูลตราพระราชลัญจกรในจักรพรรดิคังซี ฮ่องเต้ราชวงศ์ชิง ซึ่งครองราชย์ยาวนานกว่า 61 ปี คศ 1661 ถึง 1722 และมีผู้ประมูลไปได้ด้วยราคา รวมค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ชนะการประมูลที่ 92.6 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง ราว 416 ล้านบาท ตราประทับชิ้นนี้ทำจากไม้จันทันสลักคำว่า จิงเทียนชิงหมิง หรือเคารพฟ้ารับใช้ประชาชน ถ้อยคำอันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และเครื่องยืนยันสิทธิ์ของฮ่องเต้ ในฐานะผู้ได้รับอาณัติจากสวรรค์ ให้ปกครองประชาชนตามปรัชญาจีนนับแต่โบราณ ความประสงค์ของสวรรค์คือเจตจำนงของประชาชน คุณต้องเคารพต่อผู้อยู่ใต้ปกครอง เพื่อแสดงความเคารพต่อสวรรค์ นิโคลัสโจ รองประธานซอเทอร์บีสเอเชีย กล่าว ทั้งนี้จากรายงานของ South China Post มันเป็นหลักการที่ยังคงย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่า ลัทธิขงจื้อคือพื้นฐานอุดมการณ์แห่งรัฐ เกือบตลอดระยะเวลาในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งมีหัวใจหลักที่ความเมตตาและคุณธรรม ซอเทอร์บีสบรรยายคุณสมบัติของสินค้าชิ้นนี้ เพื่อจูงใจนักประมูลมหาเศรษฐีว่าเป็นวัตถุที่มีความสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ที่เคยถูกนำออกประมูล มันเป็นวัตถุที่คุณค่าไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก เหมือนเครื่องถ้วยชามหรือภาพเขียน คุณค่าของมันคือประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่กับมัน โจกล่าว คำพูดของโจแสดงให้เห็นว่า ตราพระราชลัญจกรชิ้นนี้เป็นวัตถุที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เพียงใด และชัดเจนว่ามันเคยเป็นสมบัติของจักรพรรดิซึ่งก็น่าจะเป็นสมบัติของแผ่นดินเช่นกัน แต่เหตุใดมันจึงตกไปอยู่ในมือนายหน้าจัดการประมูลได้ ซอทูบีสมิได้เปิดเผยตัวตนของผู้มอบสินค้าเข้าสู่การประมูล บอกเพียงแต่ว่าเป็นนักสะสมเอกชน People's Daily ขณะที่ผู้ประมูลไปได้ก็มีการเปิดเผยเพียงแค่ว่า เป็นนักสะสมชาวเอเชียเท่านั้น International Business Times ด้วยข้อมูลเพียงเท่านี้คงตอบได้ยากว่า ตราประทับที่สำคัญชิ้นนี้หลุดไปอยู่ในมือเอกชนได้อย่างไร อาจเป็นไปได้ว่าบรรดาทายาทรุ่นหลังของจักรพรรดิคังซี แอบเอาตราประทับออกจำหน่ายเอง หรือสมบัติชิ้นนี้อาจถูกปล้นหรือลักขโมยไปจำหน่ายก็เป็นได้ เหตุการณ์หนึ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวจีนหลายคน คือเหตุการณ์ในปี 1860 ปลายสงครามฝิ่นครั้งที่สองที่จีนกำลังถูกชาติตะวันตกทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส รุมโทรม บีบบังคับให้จีนเปิดการค้าเสรี กองทหารตะวันตกได้บุกปล้นทำลายพระราชวังฤดูร้อนของจีนจนย่อยยับ ผลของสงครามทำให้จีนต้องยอมรับข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งเป็นรอยแผลแห่งความอัปยศครั้งสำคัญในสายตาชาวจีนยุคหลัง พวกทหารดูเหมือนจะถูกความบ้าคลั่งเข้าครอบงำไปชั่วขณะ พยานในเหตุการณ์การปล้นพระราชวังฤดูร้อนกล่าว ทั้งนี้จากรายงานของ BBC ทั้งร่างกายและจิตใจของพวกเขาถูกปรารถนาเดียวดึงดูดเข้าไป นั่นคือการปล้นแล้วก็ปล้น เจมส์ บรูซ เอลแห่งเอลจินที่ 8 ข้าหลวงพิเศษของอังกฤษประจำประเทศจีนในช่วงสงครามฝิ่น ซึ่งเมื่อแรกเดินทางถึงประเทศจีน เขาบันทึกถึงความโหดร้ายในช่วงนั้นว่า สงครามคือธุรกรรมแห่งความเกลียดชัง ยิ่งคุณได้เห็นมันมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเกลียดมันมากเท่านั้น แต่เป็นลอร์ดเอลจินคนเดียวกันนี่เอง ที่เป็นคนสั่งให้ทำลายพระราชวังฤดูร้อน เพื่อแก้แค้นให้กับเชลยชาวอังกฤษและฝรั่งเศส รวมถึงนักข่าวของ The Times ที่ถูกฝ่ายจีนสังหาร และเขายังเป็นผู้อำนวยการจัดการประมูลทรัพย์สมบัตินับพันๆชิ้น ที่ทหารอังกฤษและฝรั่งเศส ร่วมกันปล้นมาจากพระราชวังแห่งนี้ ซึ่ง BBC และ The Times ยืนยันตรงกันว่า พฤติกรรมดังกล่าวเป็นจารีตปกติของทหาร ที่สามารถใช้กำลังแย่งชิงทรัพย์สมบัติของผู้แพ้ในสงครามมาเป็นของตน เพื่อเป็นค่าทดแทนให้กับครอบครัวและทหารที่บาดเจ็บ ดังนั้นในยุคสมัยดังกล่าว การแย่งชิงทรัพย์สมบัติของผู้แพ้จึงเหมือนทั้งสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และค่าตอบแทนที่พึงได้โดยชอบ ไม่ใช่การปล้น พิพิธภัณฑ์วิศวกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ในจิลลิงแฮม เป็นสถานที่หนึ่งที่เก็บรักษาทรัพย์สมบัติที่ถูกปล้นมาจากพระราชวังฤดูร้อนในปี 1860 ซึ่งเจมส์ สกอต ภัณฑารักษ์กล่าวกับ The Times ว่า เราต้องระมัดระวังมาก เราไม่สามารถพูดถึงคำว่าปล้นได้ เราพยายามสื่อความหมายออกไปอย่างเป็นกลางมากที่สุด ขณะเดียวกัน ทรัพย์สมบัติที่ถูกปล้นมาจากพระราชวังแห่งนี้ยังถูกนำออกประมูลเป็นระยะ บางชิ้นมีการระบุอย่างชัดเจนว่า ถูกนำมาจากพระราชวังฤดูร้อนเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับฝ่ายจีน ที่ยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ในการติดตามเอาทรัพย์สินที่ถูกปล้นไป กลับคืนมาให้ได้จากการรายงานของ The Times โดยคริส บาลบี้ ทายาทของโทมัส วิลเลียม บาลบี้ นักข่าวอังกฤษที่ถูกสังหารโดยฝ่ายจีนในช่วงสงครามฝิ่น ปัจจุบันผู้คนส่วนหนึ่งเริ่มสำนึกว่าการปล้นชิงทรัพย์สมบัติของผู้แพ้ในสงครามไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง รายงานของนิวยอร์กไทมส์ระบุว่าดไวท์ ไอเซนฮาวเออร์ ประธานาธิบดีสหรัฐในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองได้ออกกฎอย่างเข้มงวด ห้ามทหารทำการปล้นทรัพย์ในยามสงคราม แต่ถึงอย่างนั้นก็ห้ามทหารไม่ได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง และเมื่อปีที่แล้ว ทายาทของนายทหารอเมริกันสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่แอบส่งงานศิลปะล้ำค่าของเยอรมัน กลับบ้านก็ได้ตัดสินใจมอบสมบัติชิ้นนี้ คืนให้กับสถานบ้านเกิดในสถานทูตเยอรมนี หลังจากที่ครอบครัวของเขาได้ครอบครองมันมานานหลายสิบปี ผมเก็บมันไว้ไม่ได้ เจมส์ เฮตเตอริงตัน ลูกเลี้ยงของพลโทวิลเลียม เอส ออฟเทโบร กล่าว ทั้งนี้จากรายงานของนิวยอร์กไทมส์ไม่ว่าเขาจะได้มันมาจากการชนะไพ่โป๊กเกอร์หรืออะไร ยังไงมันก็เป็นของที่ถูกขโมยมา ที่กล่าวมาทั้งหมด ขอย้ำว่าผู้เขียนไม่ได้สรุปว่า ตราพระราชลัญจกรชิ้นนี้ถูกขโมยหรือปล้นมา เพียงแต่ตั้งข้อสงสัยว่า ทรัพย์สินที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เช่นนี้ รวมทั้งโบราณวัตถุชิ้นอื่น ๆ ด้วย เหตุใดจึงสามารถไปตกอยู่ในความครอบครองส่วนตัวของเอกชน และสามารถนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ ตามสะดวกโดยไม่ต้องเปิดเผยที่มาที่ไปทำให้ชาวบ้านทั่วไป แทบจะไม่มีโอกาสได้ชื่นชมคุณค่าทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่าของสมบัติชิ้นนี้ อย่างที่นายหน้านักประมูลกวดอ้าง ผู้เขียน อดิเทพพันทอง